สวัสดีครับโค้ชภูนะครับ ออสอนขาย eBay ขาย Amazon นะครับ คนที่ขาย eBay ต้องใช้โปรแกรม C-Pass อ่าโปรแกรม C-Pass คืออะไร โปรแกรม C-Pass นั่นคือโปรแกรมที่ช่วยคุณ สำหรับการ packaging นะครับ <coughs> มันมีหน้าที่อะไร อ่ะเท้าความก่อน เวลายูจะส่งของไปต่างประเทศเนาะ ยูจะต้องเขียนใบ ซี เอ็น ยี่สิบสองที่เป็นใบสีเขียวๆอะแผ่นเล็กๆกันนะครับ ต้องเขียนด้วยมือนะ เขียนปากกาเขียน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  ซึ่งแม่งกินเวลาชีวิตชิบหายเลย มึงต้องมีสิบออเดอร์มานั่งเขียนที่อยู่ เขียนลูกค้า เขียนว่าขายอะไรต้องสำแดงต่อศุลกากรนะไอ้ใบเขียวๆอะคือของทุกชิ้นแม่งออกนอกประเทศแม่งต้องผ่านศุลกากรอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเขียนใบเขียวๆที่ไปรษณีย์เขามีต้องเขียนก่อน คนที่ขาย eBay มักจะรู้ คนที่ขายออกต่างประเทศแล้วก็จะรู้นะครับ แต่ C-Pass จะมาช่วยอำนวยความสะดวกคุณ ก็คือคุณไม่ต้องมาเขียนละ ไม่ต้องมานั่งเขียนประดิษฐ์ประดอยเขียนคัดลายมือเขียนเนาะ ก็คือเวลาออเดอร์เข้าปุ๊บไอ้โปรแกรม C-Pass เนี่ยมันจะดูมันจะดูด มันจะดูดเขาเรียกดูดออเดอร์ของลูกค้านะเข้ามา พอดูดเข้ามาเซ็ตเราก็ตั้งค่าว่าไอ้นี่ราคาเท่าไหร่ สินค้าข้างในเป็นอะไร ราคาเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ อะไรเงี้ยไม่ต้องใส่อะไรเยอะหรอกนะครับ ใส่สองสามอย่างนะฮะ พอใส่เสร็จแล้วคุณก็สั่งปริ้น สั่งปริ้นเสร็จมันก็จะออกมาเป็นใบ ซี เอ็น ยี่สิบสอง ให้เลยเนาะ ไม่ต้องมาใช้ปากกาเขียนนะ มันจะประหยัดเวลาชีวิตคุณได้เยอะมากนะครับ นะสำหรับคนที่ขาย eBay แล้วยังไม่รู้จักโปรแกรม C-Pass นะคุณแสดงว่าคุณยัง เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ คุณยังไม่ไม่ไม่ ไม่ได้เป็นผู้ขายที่แบบว่า ชำนาญการหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย บางคนขายขายขาย eBay มาหลายเดือนแล้ว แต่ว่าไม่รู้จักโปรแกรม C-Pass นะครับ ไปใช้ซะเพราะว่า eBay เขาทำมาให้คุณแล้ว เออ นะ ไปใช้แล้วมันจะสะดวกนะครับ ปริ้นออกมาเลย แล้วก็แปะหน้าซองเลยที่อยู่ที่อยู่ลูกค้าไม่ต้องเขียน ที่อยู่เราเองก็ไม่ต้องเขียนเบอร์โทรเบอร์โทรมันใส่ให้เสร็จสรรพอะไรเรียบร้อยปริ้นออกมาปุ๊บก็แมะใส่ซองใส่พัสดุแปะเข้าไปเลย ไปถึงปุ๊บ ยื่นให้ไปรษณีย์นะครับ ส่ง ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ส่งไปรษณีย์ไทยนะ ส่วนคนที่ส่ง ดี เอช แอล ก็ต้องเป็นสมาชิกกับ ดี เอช แอล นะครับ ก็ต้องไปลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ปริ้นออกมามันก็จะเหมือนกันนะครับ โอเคนะฮะก็ C-Pass เข้าที่ไหน เข้าเอ่อ C C นะครับ C A C P A S S ebay com นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนเข้าใช้เลยนะครับ ก็ผูกลิงก์กับ eBay ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพจโค้ชภูด้วยนะ แล้วก็ จอยกลุ่มเข้ามานะครับ ใน Facebook มาพูดคุยกันเนาะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ